สวัสดีครับ อยู่กับช่องพันธมิตรเที่ยวสะใจครับ วันนี้พามาเดินพิพิธภัณฑ์ เอ่อ พิพิธภัณฑ์อะไรนะ สงคราม
สงครามโลก
พิพิธภัณฑ์ที่กาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดน่าจะอยู่ที่ หัวคลิปแล้วครับ ก็เดินมาชมกันได้ครับ พอดี วันนี้เห็นมีโอกาสก็ได้แวะมาครับผม ภายในก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องราวครับผม
ฟอสซิล
ค่าเข้าผู้ใหญ่ห้าสิบบาทเด็กยี่สิบบาทนะครับ มากันได้ครับ ถือว่าช่วย บำรุงสถานที่ เดี๋ยวค่อยดูในส่วนต่อไปแล้วกันนะครับ ก็เดินไปตามลูกศรครับ
ที่พักร้อนนักท่องเที่ยว บ้านหิน ข้างบนนะบ้านหิน
อ๋อ เป็นรูปภาพ
อ๋อนี่ไง
โอ้ เรา
ชมวิว ของขายหายหมดแล้ว
แต่ก่อนมีเหรอ
มีของขาย มีของขายมีตู้โชว์ นี่ไง พื้นที่ตรงนี้
เนี่ยไทยกับญี่ปุ่น
มี มีอย่างบ้าง
นี่ต้องอ่าน ฮูลาเป็นภาษาญี่ปุ่น
ฮูราฮูราบุตรหูบุหูบุหู
นะครับ ชอบ ชอบอะไรที่เป็นโมเดลมากเลยครับ ไทยญี่ปุ่น อันนี้ก็เป็นจำลองถึงสะพานแควในอดีตนะครับ ทำออกมาได้สวยครับ นะครับ หนึ่งไม้หมอนเท่ากับหนึ่งชีวิตนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ นี่ไงเชลยศึก หุ่นจำลองเชลยศึก สงครามในการสร้างสะพานไม้แห่งแรกของสงครามโลกครั้งที่สอง ที่บ้านท่ามะขามจังหวัดกาญจนบุรี คำว่าเชลยศึกนะครับ เราก็ตามนั้นครับ ทุกไม้หมอนเต็มไปด้วยเรื่องราวการสูญเสียนะครับ
เอเว่นเคยเข้าป่ะ
น่าจะไม่เคย ผมยังเพิ่งเคยมาครั้งแรกแรกเลย เนี่ยแต่อันเนี้ยของจริงอะไหล่รถ น่าจะเป็นเศษซากของจริง ที่แบบไม่ได้สร้างขึ้นมาแหละ เนี่ยลอก นู่น
เนี่ยรถ
หม้อกรอง
เนี่ยเก่ามากสมัยก่อนใช้รถนี้ ตาพี่แนนก็ขี่รถนี้
นะเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นี่ ตรงโรงพยาบาลท่ามะกา
ถ้าสภาพนี้ไม่มีแล้วหายาก
ไปเดี๋ยวเราไปดูแม่น้ำแควหน่อยดีกว่า
เก็บไว้บู
แค่จักรเย็บผ้าในสมัยนั้นก็
นี่ นี่ตู้นี้เคยใช้
นาฬิกาใช่ไหม
ใช้หมุนแขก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 
นะเขาจะ
พอลานหมดก็มาหมุนใหม่แขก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 
เขาจะทิ่มไอตัวไขลานไปตรง
อ่า
เลขอะตรงที่เป็นจุด
ถ้า ถ้าให้เวลามันตรงต้องวันหนึ่งหมุนกี่รอบ
ๆอ๋อ
ต้องนับเอาไว้
ครับ โอ้นี่เหรอเพิ่งเคยเห็นรู้ไหมก้อนๆคืออะไร
ธนบัตรที่ย่อยแล้ว
ธนบัตรทำมือ โอ้โห เป็นแท่งอย่างนี้เลยเนาะ เพิ่งเคยเห็น เนี่ยแบงค์ห้าสิบ <laughs> ที่ว่ามีพลาสติกอยู่ ไม่ได้เห็นนานแล้ว
อื
ตั้งแต่สมัยเด็ก
ม แบงค์ปลอมมันก็จืดไปเอง ไม่ทน
ๆอืม
แบงค์ไม่ปลอมสีเยอะจะสดอยู่แล้วนะ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแบงค์ร้อยแบบนี้เพียบเลยนะ
อืม
แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยเพียบ
นะแล้วก็แบงค์สิบ
อืม
ผมเกิดทันนะใช้แบงค์สิบ <laughs> อืม
เนี่ยแบงค์ร้อยใหญ่ๆ
แบงค์ร้อยใหญ่
เนี่ย
ๆใหญ่กว่าแบงค์ปกติอะ
เนี่ยที่เขานับอยู่นะ
อ๋อที่อยู่ในรูปภาพอะเหรอ
อืม
แล้วก็เดินชมกันเรื่อยๆครับเราอยู่บริเวณชั้นสอง
ไม่ใช่เว้นรูไว้ทำไมอ๋อมันมีกระจกอีกชั้นหนึ่ง นึกว่าเว้นรูแล้วคนก็หยิบไปหมด
โซนนี้นาฬิกาเยอะ <laughs> ก็ แม่ นับเป็นโอกาสดีครับที่ได้มาเก็บรถภาพรถไฟมุมนี้ พอดีกำลังชมพิพิธภัณฑ์อยู่ ก็เห็นเหมือนรถไฟกำลังจะมานะพอดีได้ยินเสียงบูด ก็เลยมาตั้งกล้องถ่ายให้ดูกันครับ คุณปู่ จี อี ครับ จี อี เค ครับ ช่วงเย็นๆส่งเสียงทักทายนักท่องเที่ยว สวยงามจริงๆครับ ถือว่าไม่บ่อยนะครับที่ผมจะได้เห็นรถไฟมุมนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามจริงๆครับ หัวรถจักรหมายเลข สี่ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ เป็นหัวรถจักร จี อี เค นะครับมาขบวน สวยงามเลยครับวันนี้ เราก็มาถ่าย ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้กันนะครับ เราเก็บภาพหัวรถจักรมาฝากกันครับ ก็เป็นธรรมดาครับวันอาทิตย์นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ ก็อย่างที่ได้ยิน <laughs> ขอขอรอชักหวีดยาวเลย <laughs> ยาวจริงยาวจริง ทุกทีไม่เคยยาวอย่างนี้ ก็ยังว่านะครับจำนวนนักท่องเที่ยวเยอะก็ต้องมีการให้สัญญาณ ก็ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะพาไปเดินที่สะพานหรือเปล่า คงจะเป็นเท่านี้นะครับขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วเราค่อยพบกันใหม่ สวัสดีครับ